เจกเอาตรงๆเลยถ้าถ้าสองล้านแล้วผมแกะดูได้ไหม
สองห้า
ผม
สองล้านสองล้านขนมนะคุณ
นั่นจริงๆเนี่ย ไม่โอ้โหไม่มีขนมเจก
อืมไม่เกิน
ไม่มีเจกเชื่อผมอันนี้สำคัญเจก
สองห้าสองห้า
อืม
แล้วพระค่อนข้างสวยนะ
อืมเจก
พอเอามา <coughs> คิดถึงไอ้คุณพจน์นะ
ครับ
คนอื่นผมไม่เคยให้ดูเลยนะ
ครับ
ไม่เคยให้ดู
ผม ผมจริงๆแล้วผมก็อยากให้เจกดูนั่นแหละผมไม่เคยแบบนั่นลูกค้าหรอกคือเราเต็มที่กับลูกค้า ผมก็คิดว่าผมพยายามทำงานเต็มที่แหละเจกเอา
สอง
กลมๆเลยเดี๋ยวผมขอแกะทีเดียวแต่ว่ามันตะแคงอยู่ตอนนี้
สองห้า
อืมแต่ว่ามันจะนั่นแหละ
สองห้าเบาไม่ไม่ไม่หนักนะ
หนักมาก เอาแบบทีเดียวเลย ผมขออนุญาตแกะมาก่อนแล้วกันนะเจกนะ
แกะตามสบาย
ทำบิดกรอบให้หน่อย ดูให้บ้านหน่อย ทั้งองค์เลย จริงเหรอขอดูหน่อย เฮ้ยมีน้ำด้วยเหรอเฮ้ยนี่สวด มาดูหน่อยดิลาวทั้งองค์เลยเจ๊ก นี่ข้างล่างข้างๆซ้ายขวาหลังไปหมดเลย
กลับแล้ว เอานะเกรงใจเราอ่ะ
เจ๊กไม่ได้เกรงใจผม
อืมอืม
ปี <laughs> ปีทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างเพียบเลยเจ๊ก ผมพูดจริงๆเจ๊กรถรถ
อย่าลดเลย
เจ๊กมันลานทั้งองค์สามแผลสี่แผล
อย่าลด
เมื่อกี้เห็นเขียนข้างๆแผลเดียวพอเปิดออกมาโอ้โหสามแผลเจ๊ก เรื่องจริงเจ๊กนะ
เอางี้ดีกว่า
เจ๊กรถด้วยนะ
ลดให้ แสนเดียว สิบเก้า
จริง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 ๆอยากจะสิบห้าสิบหกเอาสิบแปดแล้วกันนะเจ๊กนะ
สิบเก้า
เจ๊ก ให้เธอ สูงจริงๆเจ๊ก นี่ใจไม่ดีเลยเนี่ยพูดจริงๆ
อืม
แต่ก็รัก
อ่ะ
นะ อืมอืมเอาโอเคเจ๊กจบล้านแปดแสน
โอนโอนให้ลูกสาว
โอนให้เจ้นะ โอนให้เจ้สี่แสนแล้วอีกล้านสี่ติดไว้ก่อน เดี๋ยวเขียนเช็คไปห้าใบ
ชื่อ
เจ๊เอาเออเจ๊เอาเบอร์โทรนะ
เสียน้อยๆดีกว่าเสีย
ครับ
มาก
ครับอือหือ
ขนม
ดิบดิบ
จะ
นี่น่าเจ๊กเนี่ยแข็งแรง ก็มีแต่ความสนุก ไม่เครียดเลยอ่ะ
ไม่เครียดหรอกผมยังไปขายของนะ
ขายที่ไหนอ่ะ
ขายที่ขนส่งนะขนส่ง
ขายอะไรอ่ะ
ขนมมั่งน้ำมั่ง
เออ
ขายครึ่งวันไปคุยกับพวก
เพลินๆเนี่ย
แล้วคนไหนไม่มีตังค์ยากจนกินแล้ว ดีกว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเหงาตายเลย
โอ้โหดีอ่ะเจกอ่ะ
ตังค์หมด
ดีอ่ะ เดี๋ยวว่างๆผมไปเที่ยว
ไปแปดริ้วแล้วบอก
นะ
แม่อยากเจอคนเล็กเนี่ย
เอาคนเล็กเหรอเอาไปตามไอ้ปุนมาดิ
เออ มันหลับ แล้วหลับไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกไม่ต้อง
หลับ
ชอบดูตั้งตอนที่เล็กๆที่มานัวเนีย โตขึ้นตั้งแยะนะลูกโอ้ย
จำได้เปล่า
โอ้
เอาเราเจกได้เปล่า
จำไม่ได้แล้วพี่รู้จัก เฮ้ยสูงขึ้นตั้งเยอะนะ
ใช่ครับ
แข็งแรงจะ ปึ๊บเลยไม่ไม่น่าไปปลุกน้องหรอกลูก
ปลุกได้ปลุกได้ครับเย็นแล้ว
หลับอยู่โอ้ยโตขึ้นตั้งเยอะนะ โอ้โห หล่อด้วย
ดูผมพูด ไปส่งเราเจกเราเจกอยากเจอปุนปุน้
โอ ตั้งแต่เล็กๆแล้วอยากอยากเจอคราวที่แล้วมาก็ไม่เจอ
ได้ครับ อ่าไป
อืม
ส่งเราเจกแล้ว